เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผม ฝนนะครับฝนตก ฝนครั้งแรกของปีนี้เลยนะครับผม ฝนครั้งแรกของปีหกเจ็ดนะครับผม พอจะได้เปียกไหมย่าพอได้ชื่นใจเลย พอได้ชื่นใจหน่อยเด้อ ตกมาแล้วตกมาแล้วฟ้าฝน ยามเย็นเลยนะครับผม ฝนตกฝนตก เชอรี่อยู่ ยืนสบายใจเลยครับฝนไม่มีลม ดีเลยครับผมกลัวฝนตกแบบ ฝนฤดูแล้งฝน ลมร้อนนะครับผม ก็โอเคอยู่นะครับเย็นชื่นใจนะครับย่า อืม สวัสดีนะครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับผม ให้นางกินน้ำนะครับผมจะพาออกไปอยู่นอกบ้านนะครับผมไปอยู่กับยายบุญมานะครับ ไปยืนข้างๆยายบุญมาทักทายกันก่อนนะครับผม ค่อยเป็นค่อยไปค่อยทักทายกันไปเรื่อยนะครับผม ให้นางกินน้ำไม่อิ่มเลยครับผม โอ้โหเมื่อคืน คืนเย็นสบายเลยนะครับผมฝนตก นิดหน่อย พอชุ่มดินนะครับผม นี่ไงครับผม อาหารเราจะไป กินกัน เตรียมพร้อม ไปหายาย บุญมา โอ้ มามามาหันมาหันมา มาเร็วมาเร็วมารีบออกไปได้เลย มา โอ้ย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 เบนตักบนเร็ว เฮ้ย ตักบน ตักบนเร็ว ตากบนเลย ตากบนเฮ้อ ตากบนเลย ตาย ตากบนสูง สูงเอ สูง สูง สูงอีก บน อากาศเย็นอากาศเย็นยังไม่ร้อนครับ ไม่ไม่อยากจะเล่นน้ำ อ่ะบนอีกสูง โอ้ย หมุนหมุนถอยหมุน หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนเดี๋ยวรอแป๊บนึงเฮ้า ฝั่งนี้ ดูอะเอ้ยครับ ถอย หมุนไปเฮ้อหมุนไป หมุนไปหมุนไปหมุนไปเออหมุนไป ดีดีหมุนไป หมุนไปเฮ้ยหมุนไปเอาหยาหมุนไปเอาหยาในรถเลยเนาะอย่าเด้ออย่าเด้อนั่นนั่นนั่นเขตห่วงห้ามด้วยนั่น เฮ้ <laughs> ห่วงห้ามห่วงห้ามห้ามห้าม ไม่อนุญาต ของไม่อนุญาตอย่า อย่าแตะต้อง เอา เอา เดี๋ยว คอยก่อนคอยก่อนแป๊บหนึ่งโอเคหยุดหยุด ฟ้าตีนไหม เอาลงกี่ตม ถอย ไป ไปไปไป เดินทางรีบไปเถอะเกิน ไปเลยไปเลยเตรียม ของไปนะครับซาริง ถึงแล้วถึงแล้วใกล้แล้วเลยโค้งนี่ก็ถึงแล้ว โค้งนี้เอง ไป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  เดิน ครับผมนำผลไม้มาให้แล้วนะครับผม กล้วย หนึ่งร้อยคะแนนกระโพดหนึ่งร้อยคะแนน ให้กับ คุณยาย บุญมานะครับผม
ขาปิดเลย
ไม่ได้หันหลังเนี่ย
จาก
ปรากฏว่าบยกบจกใส่เขาเลยบ่
บัวหันหลังยืนสั่นล่ะ
อืม
อีตัวนี้
เอ้า ลือหาแต่กระโพดก่อนเลยคุณยาย
อีตัวนี้หันหน้าไปใส่ตัวนั้นหันดากใส่
เด้อมาเด้อ เรา มาตอนเที่ยงนะครับผม ได้น้ำมาให้เชอรี่ น้ำมาด้วยแล้วก็ผลไม้ด้วยนะครับ ยา ยา ยาจากคุณแม่สุวรรณีนะครับผมยา ขอบคุณขนุนจาก คุณแม่หมีนะครับคุณแม่โนเวมเบอร์นะครับคุณแม่หมี กล้วยกระโปดนะครับผมจากคุณแม่นานานะครับ ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณทั้งสามท่านนะครับผม <laughs> มาอยู่ใกล้กันเลยนะครับผม ฮึ ฮึ คือเป็นสัตว์ <laughs> เชลี ตัวตึงตัวตึง เป็นไงเป็นไงกินบ่น้ำ
กินน้ำกระเบื้องตอนเลี้ยงครับ กินน้ำเลย
โอ้คุณยาย
กินกระโปดเลย
โพด กินกินแต่ออยออยก่อนเลย <laughs> ให้ย่อยให้ย่อย
เรียนใส่เลย
เออเรียกกินเลยเรียกกินเลย
โอ้ยกินเบิดเลยต้น กินหมออยู่พุ่นบ่ได้ กินธรรมะ ไม่เห็นซ้ำ มีแต่สับปะรด
เมื่อคืนฝนตกหรือว่าคุณยายจะเล่นโคลนซะแล้ว ตกหนักกว่านี้เป็นแฉะแน่ๆเนาะ เล่นนะ
ดีมันตกแล้วมันไม่เสร็จ
จ้าเลยสวยเลย ขอบคุณเลยสวย สวยเสียงด้วย จ้าเสียง ดัง เสียง เสียงดังปากสับเรากินอะไรอยู่ จับลง สวยเลยสวย เสียงเลย สวย สวยไม่ไม่มีเสียงเลยนะ ฮะ กินไหมนี่กินทุกวันเลย กินทุกวัน อ้าวกล้วยโอ้ยอดข้าวสดๆยังเยอะอยู่เนาะ อ้าว แสดงว่าเลือกได้ตัวนี้ เลือกได้ทำไม
เนี่ยตัดกินเลย
เอาน้ำมา เอาเทลงพื้นเลยเลย เอา เอา กิน ปาด การตาลการมะพร้าว
บ่กินเลย
น้ำหอมด้วยดิ ตามเลยจะสองสามคืนมันเก็บกินของเก่า ไป โอเคนะครับผมเดี๋ยวเอาน้ำมาให้กินนะครับผม กินไว้น้ำอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับผม ปลาขนุนนะครับผมโอ้ เออ โอ้ ขนุนขนุนขนุน
ใส่นวลอยู่ใส่ละ
ของคุณแม่ คุณแม่หมีนะครับผม
โอ้งามอยู่
ยางยางยาง
งามอยู่ดอก
ชิมก่อนได้ไหม
หวานบ่
<laughs> ชิมก่อนได้ไหม ยังไม่เต็มที่ยังกรุบกรุบนะ อืม ยังกรุบกรุบ อ่ะแบ่งคุณยายส่งชิ้น คุณยายกินขนมหวานๆด้วย ไป ไปตามมา ไปให้เชอรี่สอง แบ่งกันแบ่งกันเฮ้ย
เชอรี่สอง
คุณยายเอากล้วยกินให้คุณยาย ตักกล้วย ยายกินขนุน เอา
ตาย
ตามตาม เชอรี่มา หนุนเร็วหนุน หนุนเร็วหนุน หนุนเร็วหนุนเร็ว ฟันพรุ่มเลย โอ้ยลมไปทางไหนเนาะลมนี้ อ่ะ อ่ะเออ กิน ยาง อร่อยไหม ชอบแล้วขนุน เอา โอ้ยฝุ่น อืมอ่ะ กินขนุนหวานหวานแล้ว กินน้ำด้วยเด้อน้ำเอามาให้นี่ ไม่กินผักมะพร้าวเลยบ่ อร่อยไหมขนุน ขนุนมาไกลเด้อขนุน มาปุ๊บ <laughs> ผ่าปั๊บเลย ขนุนขนุน ของชอบของชอบ ตักเร็ว ตักน้ำเร็ว อยู่บ้านกินหลายทีได้น้ำ เปิดสายยางใส่ปาก เออกินไปกินไป อ่าตักอีก ตักอีก ตัก ตัก เออ เออ กินไป ถ้าร้อนก็สาดเลยเด้อ สาดเลยร้อน บน ตักอีก ตัก ตัก <laughs> บน พ่อเราบอกกินนะ พอแล้วนี่กินจะเล่นอย่างเดียวแล้วทีนี้ บน ตักเลย อ้าวบนบน บน เล่นเลยเล่นเลย เออสาดเข้าไป สาดเข้าไป อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอกวันนี้ ว่าไงคุณยายบุญมา <laughs> หมดแล้ว ของหวาน บน เอาขึ้นหัววะ บน บน สูง สูงสูง โอ้ ตะปูลายดอกตัวนี่เนาะ บน อีกบน สูง ตัก ตักบน สูง สูงบกขึ้นบนหลังเลยนะ สูง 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 เออโอ้ย ตุ่มเปะตุ่มเปะเปื่อยเลยกำลังเปื่อยเลย <laughs> พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ ทางมะพร้าวเต็มเลย ยายคือห่าวแต่ยาย ห่าวแต่บ่อยู่ซื้อแล้วยายเลย
หันด่ากันอยู่หันข้าง
คิดว่าคือแล้ว
มีหันหน้าไป
อืม
ยืนแนมตัว
พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้วันหยุด วันอาทิตย์ ไม่ได้ไล่ผลไม้จะพาไปเล่นน้ำ ไปกินบะต้นกล้วยต้นไอ้ อ้อยนี่ ยาย
กินหมดเลยเนี่ย
เอาบ่กินยา ยาสดกินดีแล้วยาสด
งาว่ายังพอกินเนี่ย
<laughs> บ่เหลือให้เป็นหลักฐานเลยบ่ทำลายหลักฐานหมด
ดีดีงานี่ไม่ยังพอกิน
อืม อือหือกินมากินกันอยู่เลยมึง โอเคนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ